สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิดบล็อก DMEX18 กันนะครับผม เป็นบล็อกพิเศษของ Duel Master นะครับผม โดยชุดนี้จะมีความพิเศษคือมีโคลัมโบกับ Magic Gathering ด้วยนะครับผม มาดูกันว่าจะเป็นยังไง ครับ โดย 1บล็อกนะครับจะมี 16 ซองนะครับผม จะเป็นอย่างนี้ ให้มันติด เรามา 16 ซองนะครับ เรามาดูกันว่าจะได้อะไรบ้างนะครับ Common Brainstorm ครับ common uncom น้องหมา uncom rare ครับ very rare ครับ อันแรก ครับผม common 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 อันนี้ uncom ครับ ถ้าเกิดเป็น Magic จะเป็น land นะครับ แต่อันนี้เอาใบไหนมาแปะ mana zone ก็ได้เลยทำเป็นหัวคว่ำนี้ครับ เพราะว่าเวลาแปะ mana zone จะตั้งเป็นอย่างนี้ครับ ฮะ แล้วก็ rare แล้วก็ นี่ครับ มอนจากกาชาลิงโซนนะครับ พื้นหลังจะไม่เหมือนกับใบอื่น มันจะเป็นโซนเหมือนโซนเอ็กต้าต่างหากอะ ต่อไป common common uncom โบชัก Secret Dragon uncom rare ครับ very rare ครับSR ยังไม่ออกเลยนะครับ ตอนนี้ common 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 ครับ common ใช้ครับ เอลโกเปีย uncom สวยดีครับ เซราแองเจิล ของ Magic เนี่ยกรอบแบบ Magic เลย อันนี้ rare ครับ very rare ครับ มังกรต้นไม้ครับ เอ้ยไม่ใช่ very rare ดิ SR ครับ SR นี้ ใบแรกออกมาแล้ว SR เด็กน้องหมา uncom ครับชึบ uncom ปุ๊บ rare ครับ Bird of Paradise ครับ ของใช้อยู่ ปุ๊บ อ๋อ อันนี้เป็น very rare ครับ สวยงามมากกรอบใหม่ด้วย Common common ใช้ครับ Fairy Rewrite Uncom Rare ครับ rare แล้วก็SR ครับ God Momo King ครับ อันนี้จะเป็นการ์ดที่อยู่ใน Extra Zone นะครับ เรียกมาจะพลิกด้าน ฟึบเป็นตัวนี้ครับ บอกว่าในสนามมี Permanent ครบ 40 ใบชนะเลยครับ เก่งอยู่ครับ เอาไปเล่น deck combo แปลกๆได้ Future Sight Brainstorm Uncom Uncom Cerebral Queen ครับ ต่อไปเป็น SR เอ้ย Very Rare ครับ ไม่ใช่ SR ไม่ใช่ Super Rare Common เอกเปียใบ2โอเค Uncom Rare ครับ เทสตาลอซ่า แล้วก็SR ครับผมนิโคโบลอสครับ จาก Magic the Gathering นะครับ อยากได้ <laughs> Black Lotus จัง ยังไม่ได้เลย ครับผม ต่อไปนะครับ จึ๊บ ซึบ Uncom อันนี้ Uncom Rare ครับ ต่อไปเป็นปุ๊บ SR ครับ มังกรแสงครับ Common Common เสือจาก Magic the Gathering นะครับ Com Rare ปุ๊บ Very Rare ครับ ใบนี้เก่งอยู่ครับ เล่นได้ ปุ๊บ Com Rare ปุ๊บ SR ครับผม ของเก่านะครับ รีมาเป็นชูทิกเกอร์ ว้าว Common Common Fairy Rewrite ครับ โอ้ได้2ใบคุ้มแล้ว ใบนี้มัน300 เยนเลยนะ Common Uncom Rare ก็ ครับผม เป็น เวทนะครับ Very Rare จะมีข้างบนกับข้างล่างมาต่อกันได้ครับ ถ้าเกิดมีข้างบนกับข้างล่างใน mana zone หรือบนมือ จ่ายคอ13ครับ จะใช้เทคได้ครับ ชุบ โอ้ ชุบ เซราเอ็งเจิลครับ คอม เออร์ซ่าเรดเป็น rare นะครับ ไปเป็นปุ๊บ อ๋อ มังกรธาตุมืดครับ SR ออกมาอีกแล้ว แต่ใบที่อยากได้ยังไม่ออกเลย <laughs> อะครับ common common นะครับสลิเวอร์ uncom ครับปุ๊บ rare ครับ Birds of Paradise ส่วนอันนี้เป็น Very Rare 5 สี common uncom ใช้ครับ อ๋อนึกว่าจะไม่ออกแล้ว คุณกระป๋องเรา common rare อันนี้เป็น Very Rare นะครับผม สองสุดท้ายแล้ว จะได้ไหม จะได้ไหม ต้องลุ้นกันแล้วล่ะ ปุ๊บ common uncom Rare ครับ เป็น very rare ครับ หมดแล้ว อันนี้ rare สองด้าน very rare very rare very rare SR very rare SR very rare SR SR very rare SR very rare SR very rare very rare very rare ก็จะมี SR ทั้งหมด 6 ใบนะครับผม แล้วก็จะมี Very Rare 10 ใบนะครับ คือทุกซองจะได้ฟอยล์ครับ แต่จะเป็นอะไรแค่นั้นเอง ครับผม อันนี้คือทั้งหมดของบล็อก DMEX 18 นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ